今飛び出して世界にさよなら星降る街を探す。
วันนี้น่าจะได้ stream 2 รอบมั้ง
เช้าอีกรอบหนึ่งเหรอ
ใช่ ใช่ใช่น่า stream ไปอีกรอบหนึ่ง
หาอีก230ตายตันเด้อ
มันไปได้เด้อ ตัน มันได้
โอ้ยเชี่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 ยช่วยกูด้ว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 ยกูโดนนอนกูโดนนอน
อะไรวะ
เสียงนี้กูรู้แล้วเสียงนี้กูรู้
อย่างวะ
กูโดนนอนเร็วเร็วเร็ว
เลย
เร็ว เร็ว
เสียงอย่างนี้กูรู้เลยเสียงนี้กูรู้เลยเนี่ย
โอ้แมงสาบเอาไปไข่โจง
ไปแล้ววะไปไหนวะ
อยู่นู่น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 ข้างบน เออ เชี่ยวแม่ง
โดดตียับยับเลยข้างบนไปได้ข้างบนไปได้ เอ๊ะเสียงนั้นฉันรู้เลยว่ามันโดนแน่ๆเลย
อู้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 
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ตัดคลิปได้แล้วอยู่ๆก็ได้คลิปแล้วห้องนี้ใครปิดมันอ่ะ
เอ้ยพี่แต่
ตาย เอ้ยนะเราไม่ได้ลงทางนี้นี่เราแกได้คลิปแล้วแกอย่าลืมไปตัดคลิปกันนะ ข้างบน
มีตัวมา
อะไร
ได้ยินเสียงตัวอะไรไม่รู้มา
ว่าคิดไปเองไม่มี
ไม่ได้คิดไปเองมันเดินนะ
พี่ไปไหนวะเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีแต่ฮัลโหล หายไปแล้ววะ
Hello there.
ไปตรงนั้นขึ้นไม่ได้มันติดหัวแกติดหัวมันติดท่อบน
<laughs> Yeah, boy.
อ่ะ
อะไรของมันวะเนี่ย แก
โอ้โห
โยนมาโยนมาโยนมาโยนไอ้นั่นมาไอ้วาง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 
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ย
อ่ะ
เหี้ยมาก
มึงหุ่น
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
มึงเราไม่เหลืออะไรเลย ฮีโร่ล่อมอนไว้นะล่อมอนไว้
โอ้
มองหุ่นไว้มองหุ่นไว้
มองอยู่มองอยู่
จ้องหุ่นไว้จ้องหุ่นไว้
มองอยู่อุ้ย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 ฉันตายฉันตายนะ อุ้ยฉันเจ็บฉันเจ็บ
พอตีโดนที่โดดีกว่า
โดนกู แกช่วยมองหุ่นแกช่วยมามองหุ่นดิแกช่วยมามองหุ่นดิเดี๋ยวฉันตี
แกเหยียบมาแกเหยียบมาแกเหยียบมา มองอยู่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 มอง
เดี๋ยว
ได้ได้ได้
อยู่มองอยู่มองอยู่
ไอ้ เหมียวเหมียวโยนลงไปด้านล่างลงไปด้านล่างก่อนลงไปตะแกรงก่อนลงไปตะแกรงก่อนหยิบไม่ได้ฉันหยิบไม่ได้
ก็ขยับมาดิเจ๊ก็ขยับมาดิ
วุ่นวายโพด ง่วงปะจ๊ะ
หยิบไม่ได้ วางใกล้ๆใจอย่าดีวางใกล้ๆฉัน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 มันไม่ เอ้ยดีโดนแล้วดีโดนแล้วดีโดนแล้วเออสวย
ไปถอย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 
เรียบร้อยไหม
นี่ โดนเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
มองหุ่นให้ก่อน
มองอยู่
ใครมอง
ไฟฉายหมด
โอเค
ฉันมองอยู่ฉันมองอยู่
ไฟฉายหมดไม่เป็นไรไฟฉาย
ฉันมองอยู่
ไป
หมดไม่เป็นไรมองเลยมองอยู่มองอยู่ ไปเลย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 ฉันเล่นกับมันเองไปเลย
มัน6 โมงเย็นแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ออกมาได้เปล่า
มึงสภาพนี้ไม่รอดแล้วล่ะ
น่าจะไม่ได้แล้ว
กูว่าไม่รอดแล้ว
หยิบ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 เดี๋ยวนี่เอง
มึงของสองมึง
It was at this moment that he knew. He fucked up.
วะโทษที เช่นหวานแบบเป็นหนอน
อร่อยเลยหนอนน่ะ
เรียบร้อยตัวที่สองตามไป
<laughs> อร่อย <laughs> อร่อยเลย
แหลกขาดไป มันมาแล้ว
ด้านหลัง โอ้ยยังรอด
เฮ้ย
มันรู้ได้ยัง
อ่ะ
เฮ้ย
ไง มันรู้กูอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
รอดได้ไงวะไอ้เหี้ย ว่าเราเล่นรอดกันเหลือคนเดียวกันได้ไงวะ
เฮียเอ้ยหันออกไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย
โอ้
แย่ที่สุดคือกูโดนมอนอยู่สองตัวแม่งเลงที่กู
หนอนสองตัวเลยเหรอ
ว่ะโทษที
มอนทุกตัวไอ้เหี้ย